โอเคครับสำหรับเรื่องน้ำพลังเมติกนะครับของเรานะครับ เรื่องโรคโควิดนะครับโควิด แกมีเคสหนึ่งอันนี้พิสูจน์ได้ สอบถามได้ ครับติดต่อได้นะครับ เป็นเคสของผอ.วินัยนะครับ อำเภอเสิงสางบ้านหนองสนวนนะครับ ที่เขาติดน้ำพลังเมติกแล้ว แต่เขาไปคุกคีกับนะครับ คนที่ติดโควิด
อืม
ไปคุกคีเป็นประจำกินอยู่เป็นประจำกับคนที่ติดโควิดนะครับ10 คน
อืม
แต่คนที่ติดโควิดนะครับพอเขาตรวจเจอโควิดนะครับ ตรวจเจอโควิด แล้วเอากลุ่มเสี่ยงนะครับ กลุ่มเสี่ยง10 คนนี้ไปตรวจ นะครับ ไปตรวจที่โรงพยาบาลเสิงสางนะครับ ไปตรวจ 9 คนนะครับ ติดโควิด แต่มีคนที่กินน้ำพลังมิติที่ติดน้ำพลังมิติอยู่ที่บ้าน ทีมงานของผอ.วินัยครับ ไม่ติดโควิด มันเป็นไปได้อย่างไร
สุดยอด
อันนี้มันเป็นนะครับ มันเป็น สุดยอด
อืม
ครับของน้ำพลังจิตของเรา เพราะน้ำพลังจิตของเรามีคุณสมบัติยังไงครับ ตั้ง6คุณสมบัติใช่ไหมครับ มีออกซิเจนฆ่าเชื้อโดยตรงอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าใครดื่มจากเครื่องก็ได้โอโซนอยู่แล้วฆ่าเชื้อได้อยู่แล้วนะครับ แล้วสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานในร่างกายของเราอยู่แล้ว ร่างกายของเราแข็งแรงก็สร้างภูมิต่อต้านในเรื่องที่ไม่ดีโรคร้ายได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ติดต่อสอบถามจาก ทีมงานเสิงสางได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่